น้องมีเห็บหมัดติดมาด้วยนะครับ น้องปอมตัวนี้นะ หลังจากที่เรา ตัดขนแล้ว แล้วก็เห็นเห็บหมัดที่ติดมากับตัวสุนัขนี่เยอะเลยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเห็บหมัดนะครับ มีทั้งเห็บทั้งหมัดเลย มีทั้ง soft tick hard tick แล้วก็มีทั้งตัวเนี่ยฮะ เห็นไหมเห็นหมัดไหม นั่นแหละครับอย่าปล่อยให้น้องมีเห็บหมัดเยอะๆนะ ไม่งั้นน้องจะเป็นพวกเสี่ยงเป็นพยาธิในกระแสเลือด เป็นโรคโลหิตจางได้นะครับ ควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดให้น้องหมาน้องแมวนะครับ เป็นยาหยดหลังยากินหรือว่ายาฉีดเข้าใต้ผิวหนังก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดนะครับ ให้กับน้องหมาน้องแมวไว้กับตัวนะ เพื่อป้องกันไม่ให้เห็บหมัดเนี่ยแพร่พันธุ์กระจายอยู่ทั่วตัวของน้องนะครับ แล้วป้องกันไม่ให้เห็บหมัดกลับมาขึ้นตัวน้องได้อีกนะครับ แล้วก็ 2 ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวของสุนัขและแมวออกให้หมดนะครับ จะใช้เป็นยากำจัดเห็บหมัดเป็นผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรหรือว่า แชมพูที่มียากำจัดเห็บหมัดผสมอยู่ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ 3 ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านของที่อยู่ที่นอนของตัวสุนัขและแมวด้วยนะครับ จะใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบก็ได้ หรือว่ายาป้องกันยากำจัดเห็บหมัดก็ได้นะครับ ราดรดบริเวณรอบๆบ้านนะครับ เพื่อที่จะกำจัดเห็บหมัดออกไปนะ ทำ3อย่างนะครับกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมว มียาป้องกันเห็บหมัดให้กับสุนัขและแมว แล้วก็กำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านนะครับ เท่านี้เห็บหมัดก็จะลดลงนะครับ จะได้หมดไปด้วย ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูนะครับ สูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เรามีจำหน่ายด้วยนะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0866404443 หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดติดต่อเราได้ครับที่เบอร์เดียวกัน ร้านอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ หาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้ครับ 0866404443 ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราอาบน้ำแช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดให้น้องนะ แล้วก็จะได้ กำจัดเห็บหมัดให้หมดไปนะ อันนี้เราผสมแชมพูแล้วก็น้ำยากำจัดเห็บหมัดเข้าด้วยกันแล้วนะครับ จะใช้แชมพู1ส่วนต่อน้ำ10ส่วนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยากำจัดเห็บหมัด1 ซีซีต่อน้ำ3ลิตรนะครับ เอามาผสมกันเพื่อให้ได้แชมพูที่มียากำจัดเห็บหมัดร่วมด้วยนะ จะได้กำจัดเห็บหมัดให้หมดนะครับ หมักไว้ตัวสุนัขและแมวนะครับ 5-10 นาทีทำ 2-3 รอบแล้วนะครับ แล้วแต่จำนวนเห็บหมัด เห็บหมัดจะได้หมดไปนะครับ ลุกหน่อยลูก นะครับ แชมพูเราจะเป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัดอยู่แล้วนะ แล้วก็ช่วยลดพวกผื่นแดงผื่นคันที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยนะครับ แล้วก็อาบน้ำให้น้องนะครับ ถ้าช่วงหนาวๆนี้ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์ครั้งนะครับ เห็บหมัดจะได้หมดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เสร็จแล้วเป็นยังไงนะ หลังจากพี่ช่างสางขนนะครับ แล้วก็ตัดขึ้นทรงไว้ด้วยกรรไกรรอบแรกแล้วนะครับ พาน้องไปอาบน้ำแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรแล้วก็น้ำยากำจัดเห็บหมัด เพื่อเอาเห็บหมัดออกจากตัวน้องแล้วเราก็มาแต่งขนละเอียดกันอีกทีนะครับ เพื่อที่จะให้น้องได้ทรงขนที่กลมๆนะครับ ทรงขนยาวกลมๆแบบนี้เป็นทรงหมีเท็ดดี้นะครับ สนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวนะครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดทั้งในสุนัขและแมวนะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 0866404443 ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ
เสร็จแล้วน้องหมานะคะตัดทรงเท็ดดี้น่ารักไหมร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะรายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดิ้นดุกัดสะบัดวิงวินเรารับหมดนะ ขอบคุณค่ะ